ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยเขาแปรงฟันยังไง เดี๋ยวเรามาอัปเดตแพทกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือแปรงสีฟันเนาะควรจะมีขนาดความกว้างนะครับ ให้ครอบคลุมฟัน สอง ซี่ถึง สอง ซี่ครึ่งนะครับ เวลาทำความสะอาดจะได้ทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้เลือกเป็นขนแปรงอ่อนนุ่มนะครับ soft แล้วก็ยังมี bristle นะครับ เป็นลักษณะอ่อนนุ่มแต่ว่าก็แข็งเด้งนะครับ โดยสมาคมทันตแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ ล่าสุดเนี่ยได้มีการแนะนำให้ใช้ยาสีฟันยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่มีฟลูออไรด์อย่างน้อย พันห้าร้อย พี พี เอ็ม นะครับ โดยวิธีการแปรงฟันนะครับ หมอจะแนะนำให้แปรงแบบเป็นระบบนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูตามภาพไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ให้แปรงแต่ละ area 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 นะครับ แล้วก็วน loop กลับมาแบบนี้นะครับ โดยที่ถ้าใครถนัดข้างซ้ายก่อนก็ให้เริ่มข้างซ้ายก่อน ส่วนตัวหมอจะเริ่มจากข้างขวาก่อนนะครับ เวลาเราจับแปรงนะครับ เราจับให้สบายๆ แล้วก็ทำให้เขาสามารถสะบัดข้อมือได้อย่างนี้นะครับ ให้แปรงโดยที่เราจะเอียงปลายขนแปรงนะครับ เข้าหาร่องเหงือก สี่สิบห้า องศา ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าขนแปรงเข้าสู่ร่องเหงือกนะครับ เวลาแปรงเราจะไม่ถูกว้างๆแบบนี้ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเหงือกจะร่นคอฟันจะสึกนะครับ เนื่องจากมีแรงเสียดสีของขนแปรงกับตัวเหงือกและฟัน เวลาเราแปรงเนี่ยให้ปลายขนแปรงนะครับมันไชเข้าไปในร่องเหงือกเฉยๆ นับ หนึ่ง สอง สาม ปัดลงตำแหน่งละสามครั้งกระเถิบตำแหน่งใหม่ โดยมาถึงฟันหน้านะครับหมอก็จะปรับมุมแปรงสีฟันเนี่ยให้สามารถจับได้ถนัดมากขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละตำแหน่งที่ทุกคนถนัดนะครับ ก็ให้แปรงอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม ปัดลง หนึ่ง สอง สาม ปัดลง หนึ่ง สอง สาม ปัดลงนะครับแล้วค่อยกระเถิบตำแหน่ง พอเราทำอย่างนี้ฟันบนเรามาทำฟันล่างต่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปัดขึ้น หนึ่ง สอง สาม ปัดขึ้น หนึ่ง สอง สาม ปัดขึ้น ครบสามครั้งกระเถิบตำแหน่ง จนกระทั่งครบบริเวณผิวรอบฟันด้านนอกแล้วนะครับ ให้มาเริ่มแปรงฟันด้านในบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปัดลง หนึ่ง สอง สาม ปัดลง หนึ่ง สอง สาม ปัดลง เวลาเรามาแปรงฟันหน้าด้านในเนี่ย ความยากคือเราไม่สามารถแปรงแบบ modify Bass ได้ตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแปรงที่ดีเนี่ยคือวิธีการแปรงที่ถูตรงๆแบบนี้ได้เลย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบ ขยับตำแหน่ง ครบสิบ ขยับตำแหน่ง จนกระทั่งมาฟันหลังอีกข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมเลย หนึ่ง สอง สาม ปัดลง หนึ่ง สอง สาม ปัดลง ครบสามครั้งกระเถิบตำแหน่ง พอทำฟันบนเสร็จแล้วให้มาทำฟันล่างต่อนะครับ ฟันล่างเนี่ยจะตรงข้ามกับฟันบนตรงที่ฟันล่างจะต้องเอียงลง สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมเลย คล้ายๆกับฟันบนเลย แต่ปัดขึ้นแทน หนึ่ง สอง สาม ปัดขึ้น หนึ่ง สอง สาม ปัดขึ้น ครบสามครั้งกระเถิบตำแหน่ง พอมาถึงฟันหน้าถูตรงๆได้เลยนะครับ วิธีการแปรงอย่างเงี้ยยังไงก็มีฟองติดอยู่ที่กระจกแน่นอนนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเอาฟันให้มันสะอาดที่สุดเนี่ย ส่วนกระจกเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเช็ดที่หลังได้นะครับ พอแปรงครบทั้งด้านนอกและด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแปรงด้านบดเคี้ยวกันต่อนะครับ ด้านบดเคี้ยวคือด้านบริเวณนี้เนาะ เราเริ่มจากตรงไหนให้เราเริ่มจากตรงนั้นก่อนนะครับ อย่างส่วนตัวของหมอเริ่มจากขวาบน หมอก็จะขวาบน ไปซ้ายบน ไปซ้ายล่าง ไปขวาล่างนะครับ แปรงให้เป็นระบบเนาะ ถูตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ยี่สิบ ครั้ง พอครบ ยี่สิบ ครั้งแล้ว ให้มาอีกครั้งหนึ่ง แปรงให้ครบ ยี่สิบ ครั้งเหมือนกัน ให้มาอีกข้างหนึ่ง พอครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วให้มาอีกข้างหนึ่ง สุดท้ายนี้อย่าลืมแปรงลิ้น เพราะว่าลิ้นเนี่ยแหละจะเป็นตัวกักเก็บพวกแบคทีเรียและจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้นะครับ จบไปแล้วนะครับกับวิธีการแปรงฟันเนาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยังนิยมวิธีการแปรงฟันแบบ Modified Bass Brushing Technique อยู่นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เชื่อว่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับที่ยังไม่รู้วิธีการแปรงแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งเหมาะมาก ๆ ในเคสปกติเคสทั่วไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเคสกรณีที่เหงือกร่นเยอะนะครับ จริง ๆ แนะนำให้เจอคุณหมอโรคเหงือกเพื่อแนะนำวิธีที่ advanced กว่านี้ในการแปรงฟันอีกทีดีกว่าครับ